ความเคารพ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนเรียนเนาะครูขอเช็คชื่อก่อนเนาะพัชกร นพรัตน์ ธีรนันท์ นันทิชา สุพิชยา ธีรพัฒน์ ธีรพันธ์ ชานิสา ธัญพร นภัสสร นิลาวัน รัชนก สิริวิมล หทัยพัฒน์ ทิติภูมิ วรัญญา สุพิศรา ธนวัฒน์ ภกาวัน ลีลาวดี ศิริมา ชินกฤษ ธัญญารัตน์ มนทา กอเกียรติ ลาเนาะ นิชาพัฒน์ ธิดา ปนัดดา พิชานันท์สุภามาศออก สุภาวดี สาวรักษ์ พัฒพล นุกรวี สุภาพร สุภัตรา โอเค ก่อนที่จะเรียนเนาะ เดี๋ยวครูจะให้เราทำแบบทดสอบก่อนเรียนโดยใช้เกมคาฮูทนะคะ เพื่อทบทวนความรู้เนาะว่าเรามีความรู้มากน้อยเพียงใดก่อนเข้าสู่บทเรียน เข้าสู่นะคะคาฮูทเนาะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เฉลยไหม เบนจามินนะคะใครตอบปารีสมาอีก ดอนตันเรายังไม่ได้เรียนถึงดอนตันอะไรเลยนักเรียนใครตอบดอนตัน
ไม่โอทำอะไรนะลืมแล้วอ่ะ
กาลิเลโอก็มา
กาลิเลโอ
ข้อ 5ไฟฟ้าสถิตมักจะเกิดในฤดูกาลไหนได้มากที่สุด
โอ้ร้อนแน่เลยอ่ะ
ฤดูฝนฤดูฝน
ฤดูหนาวนะ
ใครคือครูกะปิ
ไม่เดี๋ยวตอบอะไรวะพี่
ฤดูหนาวฤดูฝนเฉลยฤดูหนาว
ฤดูหนาวด้วย
ตั้งแต่เล่นมาใครถูกทุกข้อมีไหม ใครคือครูกะปิไหน ข้อ 6ข้อ 6ประจุไฟฟ้ามีกี่ชนิด 3 ชนิด 2 ชนิด 4 ชนิดแล้วก็ 1 ชนิด ข้อนี้ใครตอบผิดนะ
ไม่ใครตอบเลยครับ
ใครตอบ3ชนิด เฉลย2ชนิดนะ ก็คือมีประจุอะไรบ้าง บวกกับลบเนาะ ใครตอบประจุอิสระใครตอบว่า3ชนิด ได้อิสระมาจากไหน ข้อ7ข้อ7อุปกรณ์สำหรับตรวจสอบประจุไฟฟ้ามีชื่อเรียกว่าอะไร โวลต์มิเตอร์อิเล็กโทรสโคปแอมมิเตอร์แล้วก็แอมโมมิเตอร์ ใครตอบผิดนะ เฉลยอิเล็กโทรสโคปใครตอบโวลต์มิเตอร์มา ตอนนี้คุณก็ผิดก็ยังมาอยู่นะคะ ข้อ8ข้อใดต่อไปนี้เป็นกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้า มันจะไม่ถูกทุกข้อเนี่ยนักเรียนอ่านโจทย์ด้วยอ่านคำตอบด้วย
ไม่รู้ว่าจบไปแล้ว
ไม่ใช่ว่าถูกทุกข้อก็ชนะนะ
เฮียคนมันง่ายอะ
ใครเอาถูกทุกข้อสารภาพ
ชนมันง่ายอะ
เฉลยคือสีแดงนะคะก็คือกฎระหว่างประจุของระบบก่อนและหลัง
ไม่มีใครถูกแน่เลย ไม่มีใครถูก
ข้อ9จะถึงข้อ10แล้วจะใกล้ถึงข้อสุดท้ายแล้วนะถ้านำประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันวางใกล้กันจะเกิดแรงระหว่างประจุอย่างไร
ตอบไปแล้วคือตอบไปแล้ว
สีแดงแรงผลักกันสีน้ำเงินแรงดึงดูด สีเหลืองแรงผลักและแรงดึงดูดสีเขียวแรงระหว่างประจุ ถ้านำประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันมาวางใกล้กันจะเกิดแรงระหว่างประจุอย่างไร ตอบสีแดงนะแรงผลักกันประจุชนิดเดียวกัน เอาข้อสุดท้ายตอนนี้ใครจะแซงครูกะปิได้ ใครคือครูกะปิผู้อยาก ข้อ10ถ้านำประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันวางใกล้กันจะเกิดแรงระหว่างประจุอย่างไร
แรงระหว่างไฟฟ้า
ตอบ เฉลยก็คือ แรงดึงดูดใครตอบแรงระหว่างไฟฟ้าสารภาพมาเดี๋ยวนี้ เรามาดูนะคะว่าใครจะได้เป็นอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งนะคะก็คือ ครูกะปิคนไหนคือครูกะปิ เองเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยครูกับปิดได้อันดับ อันดับสองใคร อันดับสองเร็ว
โลกคุณใครอ่ะ
ใคร เอาตบมือให้เพื่อนหน่อย มันจะเกิดจากความไม่สมดุลของประจุบวกกับประจุลบไฟฟ้าสถิตที่เราตอบไปเมื่อกี้มันมักจะเกิดในช่วงฤดูไหน ทำไมถึงเกิดในช่วงฤดูหนาว
เพราะว่าฤดูหนาวมันสั่นครับ
ฤดูหนาวมันเป็นไงนะ
มันมีการสั่นครับ
ไม่ใช่ฤดูหนาวเพราะว่าอากาศมันทำไม มันหนาวแล้วก็มันแห้งใช่ไหมทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่ายเราสังเกตไหมเวลาเราใส่เสื้อกันหนาวเวลาหนาวอ่ะรู้สึกว่ามันดูดไหม
มันเกิดการสั่นของอิเล็กตรอนเลยครู
นั่นแหละโดยไฟฟ้าสถิตเนี่ยจะมีนักวิทยาศาสตร์สองคนด้วยกันเนาะก็คือจะมีทาลิสกับเบนจามินแฟรงคลินทาลิสเขานั้นเป็นนักปราชญ์ชาวอะไรที่ตอบไปเมื่อกี้ชาวกรีกเนาะเขาได้ค้นพบเกี่ยวกับอะไร แท่งอังคารมาถูกับผ้าขนสัตว์แล้วมันสามารถดูดกับเศษกระดาษเบาๆได้โดยอำนาจนี้เขาเรียกว่าอำนาจทางอะไร ทางไฟฟ้าเนาะส่วนเบนจามินเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอะไรอเมริกาเนาะเขาได้ทำการอะไรจำแนกประจุไฟฟ้าบวกกับลบใช่ไหม และเขาได้ค้นพบอะไรอีก ประจุไฟฟ้าในเมฆและเป็นคนทำอะไร สายล่อฟ้าเป็นคนแรก ต่อมาโครงสร้างอะตอมเราน่าจะเรียนไปแล้วโครงสร้างอะตอมมีอะไรบ้างทบทวน โครงสร้างอะตอมจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นิวตรอนแล้วก็อะไรอีกอิเล็กตรอนโปรตอนเนาะนิวตรอนมีประจุไฟฟ้าไหม นิวตรอนไม่มีประจุไฟฟ้าเนาะก็คือมันจะยึดติดกับโปรตอนอยู่ภายในนิวเคลียสดังรูป โดยมวลของนิวตรอนเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ที่ 1.67 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัมส่วนโปรตอนเป็นประจุอะไร โปรตอนเป็นประจุอะไร เป็นประจุบวกเนาะโดยประจุของโปรตอนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 1 จุดเท่าไหร่ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 ส่วนมวลของโปรตอนจะมีค่าที่ 1.67 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัม อิเล็กตรอนมีประจุเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นลบเนาะโดยประจุอิเล็กตรอนกับโปรตอนมันเท่ากันไหม เท่ากันไหมโปรตอนกับอิเล็กตรอน เท่ากันแล้วก็คือ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 มันต่างกันที่มวลใช่ไหมมวลของอิเล็กต ตอนจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 9.1 คูณ 10 กำลังลบ31กิโลกรัม เรามาดูประจุไฟฟ้าและกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าที่เราบอกไปเมื่อกี้มีกี่ชนิดนะ สองชนิดก็คือประจุอะไรกับอะไร บวกกับลบเนาะก็คือ
โอ้แล้วที่ยิงปืนไอ้ที่ยิงลูกโป่ง
วิธีการทดลองวัสดุอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง ก็คือจะมีหลอด เศษกระดาษแผ่นใสเม็ดโฟมไม้บรรทัดลูกโป่งแล้วก็ขวดน้ำเนาะวิธีการทดลองไปดูตารางหน้า2นะคะว่าทำยังไงบ้าง อันดับแรกก็คือหลอดมาก่อนนะคะ วิธีการทดลองก็คือให้เรานำหลอดหนึ่งอันวางบนขวดน้ำแล้วก็ นำผ้าสักหลาดนะคะมาคลุมกับหลอดหนึ่งอันประมาณ 5-10 นาทีจากนั้นให้นักเรียนนะคะนำหลอดนะคะเข้าใกล้ และให้สังเกตว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ให้แต่ละกลุ่มถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาด้วย
โอ้ยแบบบอกดี
การทดลองเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปครูจะให้เรามาสรุปผลการทดล กลุ่มแรก ครูจะสุ่มมาสองกลุ่มเนาะกลุ่มการทดลอง กลุ่มไหนจะออกมาเป็นกลุ่มแรก เอาครูให้กลุ่มนี้ออกก่อน มาเลยก็ได้
การทดลองจากการทดลองสามารถสรุปได้ว่าเมื่อนำผ้ากระดาษมาถูกับหลอดจะเกิดแรงระหว่างวัตถุคือแรงผลักกัน และเมื่อนำลูกโป่งมาถูกับผ้าแล้วนำไปใกล้กับแผ่นกระดาษทำให้แผ่นกระดาษและลูกโป่งถูกันทำให้เกิดแรงระหว่างวัตถุคือแรงดึงดูดกัน เมื่อนำผ้าใส่กระดาษมาถูกับแผ่นใสจะเกิดความร้อนทำให้เกิดแรงระหว่างวัตถุคือแรงดึงดูดกันเพราะเป็นวัตถุต่างชนิดกัน
โอเคจบ กลุ่มที่สองกลุ่มต่อไปใครจะเป็นตัวแทนกลุ่ม ต่อมาเรามาสรุปเนาะธรรมชาติของไฟฟ้าสถิตและสามารถสรุปได้ว่าวัตถุที่เป็นการทำไฟฟ้าสามารถทำให้เป็นวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าโดยวิธีการใดบ้าง ขัดถูและอะไรอีกเหนี่ยวนำแล้วก็ สัมผัสใช่ไหมแล้วก็ต่อมาวัตถุที่รับอิเล็กตรอนจะมีประจุไฟฟ้าเป็นลบส่วนที่มันเสียอิเล็กตรอนจะมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกประจุไฟฟ้ามีกี่ชนิด สองก็คือ บวกกับลบเนาะ ผลรวมของ ประจุของระบบก่อนและหลังเปลี่ยนแปลงนะคะมันจะมีค่าคงที่ตามผลการรับประจุไฟฟ้าโดยแรงระหว่างประจุไฟฟ้าจะมีด้วยกันสองชนิดเหมือนกันก็คือแรงอะไร ผลักกับดึงดูดเนาะประจุชนิดเดียวกันจะเกิดแรงผลักกันประจุต่างชนิดกันจะเกิดแรงดึงดูดกัน ส่วนอุปกรณ์สำหรับตรวจสอบประจุไฟฟ้าก็คืออะไร อิเล็กโทรสโคปโอเคต่อไปครูจะให้นักเรียนนะคะทำการทดลองในการแบ่งกลุ่มเราจะแบ่งกลุ่มตามที่นั่งหรือว่า โอเค 5